อันนี้คือปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ วันนี้เราจะมาปราสาทสด๊กก๊อกธมกันนะครับ ดูข้างหลังกัน วันนี้มากันสองคน ปราสาทนี้เขาว่าอยู่ติดเขมร ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ เขาบอกว่าฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนะจะเป็นปราสาทนะครับ เป็นปราสาท จะเป็นปราสาท แต่ว่าเราจะขึ้นมาฝั่งขวาจะเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำก่อน จะมาดูแผนผังนะครับ แผนผังจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยจะมีคันคูรอบ อันนี้คนสมัยก่อนก็ต้องเก่งมากเลยนะทีเดียว ที่ทำแผนผังออกมา ประตูเมืองที่มีแม่น้ำหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่รู้นะครับ แม่น้ำหรือเปล่า หมายเลข 4 นะครับ เราจะไปดูกัน เป็นหนองน้ำนะครับ เป็นหนองน้ำ ตรงนี้จะเป็นหนองน้ำ เป็นหนองน้ำ อันนี้คาดว่าคนสมัยก่อนนะครับ เขาจะเอาหนองน้ำอันนี้ไป กักตุนน้ำนะครับ กักตุนน้ำเหมือนเขื่อนนะ ทำเป็นเหมือนเขื่อนนะ สมัยก่อน สมัย 700-800 ปีที่แล้วนะ เขายังมีความคิดดีขนาดนี้นะครับ อันนี้คือทางเข้าประตูเมืองนะครับ ประตูเมืองปราสาทสด๊กก๊อกธมนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการทรุดตัวลงของกำแพงนะครับ เนื่องจาก สภาพอยู่นานหลายปี แผ่นดินก็ยุบลง อันนี้กำแพงฝั่งขวานะครับ ที่เราเดินมาจะอยู่ฝั่งขวา อันนี้จะอยู่ฝั่งซ้าย ลักษณะลวดลายนะ ลักษณะลวดลายก็ยังคมชัดเหมือนเดิมนะ ก็ยังสวยงาม เราเข้ามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นลักษณะเหมือนเป็นห้อง เหมือนห้องอะไร ของเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูลักษณะการ ตัดหิน การ ไสหิน จะเป็นเหลี่ยมสวยงามในด้านบน ด้านล่าง ก็จะเป็นหินซ้อนกัน มีลักษณะที่แข็งแรง อันนี้นะครับคือประตูนะครับ ประตูเมืองนะครับ ไอตัวข้างในเป็นปราสาทน่าจะเป็นวังปราสาท คนสมัยก่อนน่าจะเรียกว่าวังได้นะครับ ลักษณะก็จะมีคลองล้อมวัง มีคลองล้อมวัง มีกำแพงอีกหนึ่งชั้น ตอนนี้เราก็อยู่ปราสาทสล็อตกระทมแล้วนะครับ ปราสาทสล็อตกระทมแล้ว ดูลักษณะข้างหลังนะครับ ยังสวยงามอยู่นะครับ ยังสวยงามอยู่เลย อันนี้คือปราสาทข้างหลังนะครับ ปราสาทสล็อตกระทมนะครับ ด้านหลังเรานะครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งคนไทยนะครับ หรือว่า ชาวกัมพูชานะครับ จะมีมาชมที่ ค่อนข้างไม่เยอะนะครับ ค่อนข้างไม่เยอะ มีแค่ ส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเล็กๆน้อยๆนั่นเอง ลักษณะรอบนอกนะครับ ลักษณะรอบนอก เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ลักษณะข้างบนนะครับ ลักษณะข้างบน มุมนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ น่าจะเป็น อะไรสักอย่าง ที่ให้มองดูให้ชัดเจน ภายนอกนะครับ อันนี้อยู่ข้างๆตัวโบสถ์นะครับ ข้างๆตัวโบสถ์เลยนะครับ อันนี้คือโบสถ์นะฮะ อันนี้ปราสาทสด๊กก๊อกธมตรงนี้ ประวัติจริงๆไม่รู้ว่าสร้างในพ.ศ.ไหนนะครับ น่าจะประมาณ1,000 ปีแล้วแหละ นะครับ
หลุดอีกแล้ว ไม่เห็น ไม่มันหลุดตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
จากนั้นเราจะขึ้นไปในตัวปราสาทกันนะครับ
แม่มีนกพิราบด้วย นั่นน่ะอยู่ในนั้น
ตรงนี้น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ น่าจะเป็นโบสถ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ สักการะบูชาคนสมัยก่อนนั่นเองนะครับ โอ้ อ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าพระศิวลึงนะครับ พระศิวลึงจำลอง พระศิวลึง นี่คือพระศิวลึง ลักษณะนะครับ ลักษณะก็จะคือ น้ำจะไหลลงมาจากข้างบนนะครับ มาลงตรงนี้ มาลงตรงนี้ แล้วก็จะไหลตามซอกตามร่องนี้ลงมานะครับ เหมือนว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนผู้คนน่าจะเอา อะไรมารองน้ำอยู่ตรงนี้ไว้นะครับ ดูแล้วนะครับ กรมศิลป์น่าจะสร้างตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ จะเป็นหินแกรนิตนะครับ หินแกรนิต นะดูลักษณะหินเลยเป็นหินแกรนิตแล้วก็เอาเหล็กอะไรมาขูด นะ เพราะว่าฐานเดิมนะครับจะเป็น จากนั้นลงไปข้างล่างกันดีกว่านะครับ ลงไปข้างล่างกันดีกว่า อันนี้เขาเรียกว่าเสาหลักอะไร ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ช่างหัวมันนะครับ
แบบ
<laughs>
เป็นคือแบบอันนี้เลยครับเป็นคือแบบ อยู่วัฒนาเลยครับ
อันนี้น่าจะสร้าง มาเป็นพันๆปีแล้ว ลักษณะยังสมบูรณ์นะครับ ลักษณะยังสมบูรณ์ ดูภายนอกนะครับ ภายนอก ลักษณะ พื้นที่กว้าง พื้นที่เสมอนะ เสมอ ลักษณะเสมอ ก็จะมีหลุมบางแห่ง น่าจะขุดดินจากฝั่งโน้นนะครับ มาทำ มาปั้นเป็นอิฐแดง ฐานอิฐแดง ฐานเดิม